Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 me.
สวัสดีค่ะ monocakesoki สไตล์นะคะ ก็ตอนนี้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ให้เล่นน้ำกันอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ส่วนพวกผู้หญิงนะคะ ก็อยากจะให้แต่งตัวกันให้มิดชิดนะคะ แล้วก็ไม่หวือหวาจนเกินไปค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไปเล่นน้ำกันเนี่ย จะโดนปะแป้งหรือว่าโดนสาดน้ำนะคะ ก็จะอาจจะโดนของสงวนที่ ร่างกายเราได้นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็ ก่อนจะ ไปเล่นน้ำกันเค้กก็อยากจะมีภาพนะคะ ชุดนะคะที่สมควรแล้วก็ไม่สมควรที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.